สบายดีมื้อนี้บ่ซ้อนยืนอยู่เมืองเพียง บ้าน บ้านน้ำเฮียเมืองเพียงแขวงไชยบุรีหั่นแหละเนาะแต่ว่าจะหาชมดอกฟางแดง เด้อ ไปกันเลยจะหาชมดอกฟางแดงงามๆตอนนี้บรรยากาศดีดี
สบายดีพี่น้องปกป่ายบทสุภาพทุกคนเนาะที่ติดตาม Bouasone สร้างเมืองเพียง ตอนนี้ Bouasone ได้ยืนอยู่ต่อหน้าปลายบ้านน้ำเฮียเนาะบ้านน้ำเฮียซึ่งเป็นบ้านหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองเพียงแขวงไชยบุรี
ไชยบุรีแม่นล่ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆอยู่ที่บ้านน้ำเฮียมีต้นดอกฟางแดงหลายๆพี่น้อง
แล้วก็มีเสียงแมงมีห้องม่วนม่วน
บรรยากาศอ้อมหอบก็สิเป็นแบบนี้ฉะนั้นพี่น้องคนใดที่เข้ามาเนาะก็ฝากติดตามเบิ่ง Bouasone Bouasone จีพายครับไปเบิ่งโอ้มีต้นบักหลายๆพี่น้องต้นดอกฟางแดงซ่องข้างทางเลย
หาเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งกันเลย
ไป Bouasone สิขับรถบ่
ไป
หรือว่าสิให้ Bouasone จับกอง
ก็ได้
บ้านน้ำเฮียเนาะพี่น้องเนาะบ้านน้ำเฮียเมืองเพียงแขวงไชยบุรี
ไปสิพาไปเบิ่งเด้อ
ไป Bouasone จับกองซะเนาะเบิ่งในมุมของ Bouasone อยู่ที่ขับรถได้พี่น้องเด้อ ของเราเดินทางตั้งแต่ เมืองเพียงเนาะแล้วสิไปน้ำปุยพี่น้อง
นั่นแหละ
กำลังสิไปน้ำปุย ระยะทางแต่เมืองเพียงหาน้ำปุยก็สิอยู่ประมาณวง15 50กว่ากิโลเมตรนี่แหละ Bouasone บอกได้มีหยังอยู่นี่แด้
จะหาส้มดอกฟางแดงแล้วก็โอ้อยู่น้ำเหี่ยเขาจะมีข้าวจี้แซ่บๆเด้อ เพราะว่าเป็น ข้าวจี้ที่ดังเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อร้านข้าวจี้เด้อ
มือไม้มือไม้
มือใหม่
<laughs> ฝากซอง Bouasone THAIDERM เอ้ย Bouasone อันน่ะสร้างเมืองเพียงเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศ มือไม้หัดจับกอง ไอ้ดอกงามบ่
งาม
คันสิเว้าดอกฟางแดงนี่มันสิบานเมื่อยาม
เดือนห้า
เดือน 5เนาะบานเมื่อยามเดือน5
นั่นแหละ
แม่นบ่ เตรียมซ่องข้างทาง
สองข้างทางงามแดงแดง
ก็ คือเว้าได้นะพี่น้องฝากติดตาม Bouasone กับ Bounyoo ไว้เพราะว่าพวกเราในนามเป็นคนที่อยู่ในตัวในแขวงไชยบุรีเนาะพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราว ของบ้านของพวกเรานี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบางคนที่
พี่เด้หันผักชีหันผักชีพี่น้อง
ฮะ
อันนี้คือผักชีน้ำเฮีย
ก็จี เด้ บางคนอยู่ไชยบุรีเนาะแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาก็มาเบิ่งนำเฮาหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างเมืองต่างแขวงที่บ่มีโอกาสได้มาจากเทื่อก็สามารถมาเบิ่งวิวอยู่นำพวกเฮาได้ตึมอีก
เห็นบ่เห็นบ่งามบ่พี่น้อง
งามโอ้ งามหลายงามหลาย
งามหลาย พูน งามเด้ แต่ว่าเห็นแล้วโอ้ยสะอ่อนตา
ตะกี้บุญโยก็บ่ค่อยได้ขี่รถผ่านมาทางนี้พอปานใด แต่ว่าช่วงนี้นี่คือว่าผ่านมาดู
มาดู
บ่ซ้อนนี่คือสิผ่านดูคือกันเนาะ
แม่นๆพาดูอยู่สองอย่าง ทิศหนึ่งสองสามเทื่อก็มี
กำลังงามงาม
ก็อยากอยู่ตลอด โอ้ สองข้างทาง
กลับมาที่ท้ายฮูปกันเนาะ
แม่น
เอ้ยงามเด้
โอ้บรรยากาศสดๆเลยงาม บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ เหมาะแก่การถ่ายรูป ถ่ายคลิปได้ นี่เพราะว่ามันแดดออกแล้วมันจะแจ้งสว่างไปเลยนะ มันบ่มืดบ่มัว
เห็นเหรอ
นี
โอ้ง่ามพี่น้องเอ้ย
งามบ่
บอกไว้ได้ว่าทางเฮาสิไปนี้ไปไส
ถ้าเราจะไปนี่จะไปบ้านบัวซ้อนเด้ออยู่บ้านนาหนองฮู้แหละ
นี่เห็นบ่งาม
เห็นบ่
จนสุดใต้ทางเลยเส้นทางเลย มีบ้านเดียวเท่านั้นพี่น้องที่เป็นแบบนี้นะ
แม่นแหละ คอยเด้อ
บ้านเราก็จะเป็นคุ้มๆแดดจากน้อยอย่าว่ากันเด้อ
เป็นหยัง
ธรรมชาติดี
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาดิ
นี่ งาม
สุดแล้วนี่ต่อไปจะบ่มีแล้วได้
ต่อไปจะเป็นบ้านส้มสวรรค์แล้วบ้านน้ำปังแล้ว นะพี่น้องเนาะ ก็ที่มีแนวนั้นพวกเราจากหน้าที่แล้วตอนนี้
15
ฮะ
5
เดี๋ยวพวกเราสิเข้าไปเบิ่งไปถ่ายรูปอยู่นี่วันนึงได้ไหมถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกบ่ว่างกันเด้อเข้าไปเด้อ ให้6-8 นาที นี่เดี๋ยวสิพาบัวซ้อนมาถ่ายรูปอยู่นี่ก่อน ต้นได้งามเนาะบัวซ้อน
ต้นโฮมๆ
ถ่ายเพียซะเนาะเบิ่งซะเนาะ
อืม
บ่นั้นเด้อพี่น้องสิพาบัวซ้อนไปถ่ายรูปบัดนึงก่อน
แม่นๆ
เอาไปโพสต์ลงใน Facebook ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า ต้นฟางแดงนี้มันจะบานทุกๆปีเนาะทุกๆปีของเดือน5แล้วก็มีอยู่ที่นี้ที่เดียว คืออยู่บ้านน้ำเฮีย บ้านน้ำเฮีย
ต้นตำนี่ก็ได้
นี่ตัวนี้
อืม
แวะสิแวะถ่ายรูปกันเด้อจอดรถไว้นี้ก่อน
แม่น
พาพี่น้องไปเบิ่งดีๆเบิ่งว่าต้นดอกฟางเป็นจังได
นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆเด้อ โอ้ยมาอยู่กล้องนี่หอมๆเด้ หอมๆๆกลิ่นอ่อนๆเฉพาะและมีแมงไหม้มาจับ นี่แหละนี่แหละดอกฟางแดง นี่มาหนนี้ก็หลายคนก็สิได้ฮู้ได้เห็นแล้วเนาะว่าดอกฟางแดงบานอยู่บ่บ้านดำเฮียนะ มาหนนี้ก็บ่สอนก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อเอาไว้คลิปต่อไปจะให้เบิ่งขอบอกขอบใจบ๊ายบาย
ขอบใจทุกคนเนาะขอบใจ
ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่ง
ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของบัวซ้อนแต่ต้นจนจบเนาะผู้ใดที่มีความคิดเห็นแนวใดพี่น้อง
วิดีโอที่จนจะจบ
ก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้แล้วก็ ต่อไปเนาะ EP ต่อไปบัวซ้อนก็สิถ่ายวิถีชีวิตไทย
ได้ถ่ายหลายๆอย่างให้เบิ่ง
สถานที่ท่องเที่ยวของอันเมืองเพียงให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะมาฮอดนี้เฮาสองคนลาก่อน
เอา ลาก่อนสบายดี
สบายด
ี